ถ้าพูดถึงเรื่องงานช่างไว้ใจพี่บังได้เลย นี่เป็นการผลิตถังน้ำมันขนาด 60,000 ลิตร โดยพี่บังนั่นเองนะ ทุกขั้นตอนเนี่ยแทบจะใช้ฝีมือล้วนๆกันเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นใช้คงใช้ค้อนอะไรต่างๆ ค่อยๆนวด ค่อยๆกดขึ้นรูปมา ไม่ได้มีแม่พิมพ์แม่แบบที่ตายตัวเพื่อที่จะกดขึ้นรูปเลยนะ พี่แกก็ยังสามารถสร้างชิ้นงานที่สวยงามออกมาได้แบบนี้กันเลยทีเดียวนะ เมื่อทำการเชื่อมเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็มาเจาะรงเจาะรู เชื่อมสำหรับจุดถ่ายจุดเติมน้ำมันอะไรต่างๆ นานา รวมไปถึงเชื่อมชุดคานด้านล่างด้วยนั่นเองนะ ก็จะออกมาเป็นรูปทรงแบบนี้กันเลยทีเดียวนะ หลังจากนั้นก็นำไปทำสีให้สวยสดงดงาม ราวกับออกมาจากโรงงานที่ผลิตกันนับหมื่นนับล้านตัวต่อปีนั่นเอง